สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ มื้อนี้ก็ลงมาตะฟังโค้งอีกแล้วครับ บ่ได้มาหาปลาหาหยังครับมื้อนี้ มาปลูกมันแก้วครับน้ำบกลงไปแล้ว ปลูกผักปลูกหญ้าครับพอได้กินครับ วิถีชีวิตบ้านๆครับ มากับลูกสาวคือเก่าแล้วครับเอาปลูกปลูกไปปลูกไป เปล่าแล้วคำอีกแล้วครับมื้อนี้
ข้าม
มื้อได้กับคำเอา
ขั้นบ่นี่
เออ ปลูก ซอยกันปลูก อยู่เฮือนกับบ่เฮ็ดหยังครับ ลูกสาวก็ได้จอบแต่กับโทรศัพท์อยู่เพราะปานนั่นแหละ นี่ครับง่ายๆครับ ปลูกมันแก้วแบบบ้านๆครับ แต่มันถือขี้ดินก็พอครับบ่มีตายครับ
แถว
ได้กินแน่นอน เอาเอาปลูกปลูกเอามาใส่
แถวลุง
เออเอาปลูกเลย เออเอา วางลง คือว่าตีนเขี่ยโหลด เออ เอาคนมาใส่อีกไว้ไว้ไว้มันคำ <laughs> เลี้ยงไว้เพิ่น เพิ่นเอามาปลูก เอา เอ
ว้ายขี้กระเดือนตื่นแล้ว
อย่านขี่กระเดือนก็จะเป็นย่าน <laughs> เอา ปลูกไป เอาคนมาปลูก ทีทั้งทีเร็วเร็วเร็ว เอา ปลูกแบบบ้านๆครับปลูกง่ายๆครับ ขุดหลุมน้อยหนึ่งแล้วก็เอาตีนว่างลง เออเกือบบูดเกียร์ อ่าเรียบร้อยไปหลุมต่อไป เอา ทำเวลาทำเวลา <laughs> อ้าวเรียบร้อยอ้าวหลุมต่อไป เออเอาเอาเอาเลยเลย เออ เกือบบุดเทียเข้าไปเลยเนี่ย ง่ายๆเลย ปึ๊บ อืม เอาทำนี้ก่อนครับมันคำแล้วครับ จะได้ก็ได้ พบพอกันใหม่คลิปหน้าด้วยครับเด้อ อู้อากาศดีขนาดครับมื้อนี้ สำหรับมื้อนี้ก็ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ